เล็กบายเน็ตเวศจำกัดบริษัทเพื่อสมาชิกธุรกิจท้าปรีมีรายได้ให้สมาชิกเอนไซม์เป็นสารในกลุ่มโปรตีนที่ร่างกายสามารถสร้างขึ้นเองได้หรือว่าอาจจะได้รับจากอาหารก็ได้เช่นเดียวกันการทำงานของเอนไซม์ทุกกระบวนการในสิ่งมีชีวิต ราต้องใช้เอนไซม์เป็นตัวเร่งปฏิกิริยานั่นหมายถึงตั้งแต่เริ่มต้นที่คนเรารับประทานอาหารเข้าไปอาหารจะถูกย่อยก็ต้องใช้เอนไซม์เมื่อถูกย่อยจะถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดแล้วก็ถูกเผาผลาญสร้างเป็นสารอาหารขึ้นมาในร่างกายของคนเราก็ต้องอาศัยเอนไซม์ทั้งนั้นหรือแม้กระทั่ง ขบวนการทำลายหรือกำจัดออกจากร่างกายของคนเราก็ต้องอาศัยเอนไซม์เอนไซม์ยังเป็นพลังขับเคลื่อนทำให้ร่างกายสามารถทำงานได้เป็นปกตินั่นหมายถึงคนเราที่สามารถทำงานได้เป็นปกติไม่ว่าจะเป็นการเดินการวิ่งการนอนหรือการทำงานของอวัยวะภายในก็แล้วแต่ต้องอาศัยเอนไซม์เป็นพลังขับเคลื่อนทั้งนั้นบทบาทของเอนไซม เอนไซม์จะช่วยย่อยและสังเคราะห์สารอาหารตั้งแต่คนเราเริ่มรับประทานอาหารเข้าไปอาหารก็จะถูกย่อยและถูกดูดซึมก็สูกก่กระแสเลือดหลังจากนั้นก็จะถูกสังเคราะห์เป็นสารอาหารเพื่อใช้ในการเจริญเติบโตซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอหรือว่าดำรงชีพก็ต้องใช้เอนไซม์เป็นตัวช่วยในการเผาผลาญและสร้างพลังงานก็ต้องมีเอนไซม์ เป็นตัวช่วยในการทํางานนอกจากนั้นเอนไซม์ Inside ยังช่วยต้านอนุมูลอิสระเพราะอนุมูลอิสระเป็นตัวที่ทําลายเซลล์ของคนเราเอนไซม์ Inside ยังช่วยในการทํางานเพื่อสร้างระบบภูมิต้านทานโรคท่านที่มีปัญหาเจ็บป่วยบ่อยๆเช่นเป็นหวัดหรือว่าเป็นไข้ร่างกายอาจจะขาดเอนไซม์ก็ได้นอกจากนั้นเอนไซม์ Inside ยังป้องกันการอักเสบการติดเชื้อ เอนไซม์ Inside, ยังช่วยกระบ,บวนการกําจัดสารพิษในร่างกายปัจจุบันคนเราจะได้รับสารพิษสารเคมีเข้าไปในร่างกายอยู่เป็นประจำเพราะฉะนั้นถ้าขาดเอนไซม์สารต่างๆเหล่านั้นจะถูกสะสมในร่างกายทําให้เจ็บป่วยแต่ถ้าเรารับประทานเอนไซม์ก็จะทําให้กําจัดสารพิษออกจากร่างกายได้เอนไซม์ Inside, ยังช่วยรักษาสมดุลในระบบต่างๆในร่างกายเพื่อให้ร่างกายทำงานเป็นปกติ สาเหตุที่ขาดเอนไซม์สาเหตุแรกก็คืออายุมากขึ้นเมื่ออายุมากขึ้นร่างกายจะผลิตเอนไซม์ลดลงสาเหตุที่สองก็คือการแปรรูปอาหารเพราะเอนไซม์จะถูกทำลายที่ความร้อนมากกว่า48องศาเซลเซียสเพราะ,ะนั้นคนเราถ้าต้องการได้เอนไซม์จากอาหารต้องพยายามทานผักดิบเยอะๆทานผลไม้ถ้าทานอาหารที่แปรรูปถูกทำให้สุก เอนไซม์ <Inside S 2> จะถูกทำลายไปด้วยอาการขาดเอนไซม์คือการเหนื่อยง่ายอ่อนเพียไม่มีแรงหลายท่านที่รู้สึกง่วงนอนเมื่อกินอาหารมากๆก็อาจจะขาดเอนไซม์ก็ได้บุคคลที่มีกลิ่นปากหรือว่ามีปัญหาเรื่องระบบทางเดินอาหารเช่นท้องผูกหรือว่าท้องเดินอาจจะเนื่องจากการขาดเอนไซม์ก็ได้เพราะเอนไซม์มีส่วนไปช่วยในการย่อยอาหาร หลายท่านมีอาการของโรคผูมมแพ้หอบผืดเป็นแผลก็หายช้าโดยเฉพาะบุคคลที่น้ำหนักตัวเพิ่มง,ง่ายหรือว่าอ้วนง่ายก็จะเนื่องจากการขาดเอนไซม์เพราะเอนไซม์ไม่ได้ไปช่วยในการย่อยอาหารก็เลยถูกสะสมเนื่องจากอาหารที่รับประทานเข้าไปถูกสะสมไว้ในร่างกายบุคคลที่ต้องการเอนไซม์เพิ่มก็คือบุคคลที่มีภูมิต้านทานโรคต่ําก็คือบุคคลที่เจ็บป่วยง่าย หรือว่ามีปัญหาในระบบทางเดินอาหารท้องผูกหรือว่าท้องเสียบ่อยบ่อยับมีปัญหารู้สึกอ่อนเพลียเมื่อยล้านอนแล้วไม่เต็มอิ่มบุคคลที่ดื่มสุรามากๆรู้สึกว่าแห้งบุคคลที่มีรูปร่างไม่สมส่วนบางส่วนก็ใหญ่โตจนเกินไปบางส่วนก็เล็กไป ผู้ใช้แรงงานนักกีฬาหรือผู้ที่ทำงานหนัก,นกผู้สูงอายุเด็กวัยรุ่นที่กําลังเจริญเติบโตโดยเฉพาะผู้ที่มีพลังทางเพศลดลงถ้าได้รับประทานเอนไซม์ ide, ผสมกับน้ำมะพร้าวแก่ก็จะทําให้พลังทางเพศกลับขึ้นมาเหมือนเดิมสรุปเอนไซม์จะช่วยกระบวนการสร้างสารเคมีในร่างกายที่มีมากกว่าหนึ่งหมื่นชนิดให้ทำงานเป็นปกติ เมื่อกระบวนการสร้างสารเคมีในร่างกายทำงานเป็นปกติก็จะทำให้สุภาพแข็งแรงแต่เมื่อร่างกายขาดเอนไซม์ะบวนการสร้างสารเคมีร่างกา,กายก็จะผิดปกติทำให้กระบวนการทำงานต่างๆผิดปกติร่างกายก็จะมีปัญหาสุขภาพเพราะฉะนั้นเอนไซม์เป็นอาหารเสริมเริ่มต้นก่อนที่จะเสริมอาหารชนิดอื่นในการที่รับประทานอาหารควรจะรับประทานเอนไซม์ก่อน เพื่อให้สารอาหารที่รับประทานเข้าไปเกิดประโยชน์สูงสุด